สวัสดีค่ะ บริษัท Joyachi.Hydraulic.Co.,ltd จำกัดนะคะ วันนี้นะคะเรามีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นเครื่องถอดยางรถบรรทุกนะคะ รุ่น T598 นะคะ ลูกค้า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า
เดินดูรอบๆ
ค่ะ สเปคของตัวนี้นะคะ เล็บจับกระทะด้านในนะคะ สามารถจับได้ที่ 14 นิ้วถึง 42 นิ้วนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ลูกค้า น้ำหนักล้อนะคะ ที่รับน้ำหนักได้นะคะ อยู่ที่ 1,600 กิโลนะคะ ลูกค้า ล้อกว้างสุด 1,050 mm นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อยางนะคะ อยู่ที่ 2,300 mm นะคะกำลังมอเตอร์ 2.2 กิโลวัตต์นะคะ 3 แรงนะคะ ลูกค้า ของเรานะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ มีทั้งไฟ 2 ยี่แล้วก็ไฟ 38 นะคะ คุณลูกค้า น้ำหนักของเครื่องนะคะ910 กิโลนะคะ ลูกค้า เป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะคะ สวัสดีค่ะพี่
ครับ
ค่ะ พี่แนะนำวิธีการใช้งานเครื่องถอดยางตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับผมตัวนี้เรามาดูตัวการใช้งานครับมีปุ่มอะไรบ้างครับ อันนี้เป็น
ค่ะ
ปุ่มแรกครับเป็นปุ่มปิดครับปิดสวิตช์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เราใช้งานเราหมุนนิดนึงครับ
อ๋อ แล้วเครื่องก็จะทำงานเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกล้อนะครับล็อกล้อคือตัวนี้ครับผม ขึ้นถ้าขึ้นมันก็จะถ่างครับ
ก็คือ
ถ้าลงมันก็จะ งับลงครับผมเป็นตัวถ่างล้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราดูกันเลยครับถ่างล้ออะไร ครับเลยนะครับ ยกนี้ขึ้นก่อนนะครับยกขึ้นเลยพอเราจับได้แล้วปั๊บเราก็ถ่างได้เลยครับ ตัวถ่างให้มัน อยู่ทุกล้อครับนี่ครับให้มันอยู่ทุกล้อครับ
เพื่อล็อกนะคะ
ครับอันนี้ล็อกเสร็จแล้วครับผมล็อกเสร็จแล้วเราก็ปล่อยได้เลย
ค่ะ
พอล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ ทำการ set up หมดแล้วทีนี้ก็ผมก็ หาคีมนะครับก็คือล็อกตรงนี้ได้เลย
ตัวนี้คือใช้ทำอะไรคะพี่
ตัวนี้จะเป็นตัวดันล้อออกนะครับ
อ๋อ จะเป็นตัวดันล้อออก
ครับเรายกขึ้นครับยกขึ้นไปเลยครับ ปึ๊บเราก็ ล็อกตรงนี้เลยครับทำการล็อกเลยครับ
อืม
ใช้ปักลงไปทำการล็อกนะครับ
ค่ะ เราก็จะมีตัวบังคับนะคะ ลูกค้า โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ ลูกค้า
ได้ออกแรงเลยครับ
ตัวนี้นะคะ เป็นตัวบังคับนะคะ
ทีนี้เราก็มาดูใกล้ๆได้เลยครับเราจะเข้าออกเราสไลด์เข้าสไลด์ออกยกขึ้นยกลงได้เลยครับ อันนี้ได้ทำการทาครีมไปแล้วนะครับรอบนึง ครับได้การทา ดูฝั่งนี้นะครับได้ทาครีมนะครับ
ก็ทุกครั้งหลังก่อนการถอดล้อนะคะ ก็ควรที่จะทาครีมนะคะ ช่วยให้การถอดง่ายขึ้นนะคะ ลูกค้า
ใช่ครับทาครีมมันจะ ช่วยให้ยาง เรา ง่ายครับเราก็ดันเลยครับดันแล้วก็เหยียบครับผม
นี่ค่ะ
ครับเราก็ดันค่อยๆดันออกครับเห็นไหมครับให้มันวิ่งไปเลยครับ
นี่ค่ะล้อก็จะค่อยๆหลุดแล้วนะคะ
ครับ
ลูกค้า
ไม่ให้ต้องให้เหล็กกับเหล็กชนกันนะครับไม่ต้องมันชนกันครับนี่ครับเดี๋ยวมันออกมันเองครับผม ครับนี่ครับออกแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีสวิตช์นะคะ คอย ปรับนะคะ ตัวนี้ก็สามารถดึงเข้าออกได้นะคะ ลูกค้า
เลื่อนได้นะครับอยู่ที่ control ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับผม
ค่ะ อยู่ที่ตัว control ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ลูกค้า สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกยกขึ้นยกลงได้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ไม่เปลืองแรงนะคะลูกค้า
ครับตัวนี้เราก็ยกตั้งได้ครับตัวนี้เรายกตั้งขึ้นมาเลยไม่ให้เกะกะก่อนที่เราจะทำหน้าลงไปครับผม
ค่ะ
นี่เรากดลงมาเลยครับต่ำๆได้รับยางครับ
ค่ะ เราจะใส่ยางกับล้อนะคะ ลูกค้า ตัวนี้คืออะไรคะพี่
ตัวนี้ตัว บังคับล้อให้ล้อมันเข้าครับผม
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ ก่อนเราจะนำล้อขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวช่วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม ปกติถ้าช่วยกันสองคนก็จะ ไวหน่อย
นี่ค่ะ จะเป็นเครื่องทุ่นแรงอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยยกยางขึ้นมาใส่ในล้อนะคะ ลูกค้า
ที่เราคนนั้นนะครับ
ก็ใช้การบังคับโดย control ตัวนี้นะคะ ลูกค้า ตัวเดียวจบค่ะลูกค้า ค่ะ แล้วก็ทำการหมุนจานกลับมาอีกทางด้านหนึ่งนะคะ
ครับแล้วก็ล็อกมันเลยครับ
แล้วเราก็ดันลงมานะคะ แล้วมันก็จะล็อกเองนะคะ ลูกค้า อันนี้ต้องตั้งให้อยู่ตำแหน่งไหนคะพี่ ตอนนี้เราได้ทำการนำยางเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า
ยางเสร็จแล้วนั่นเสร็จแล้วด้วย
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่
ครับผมใส่ยางเสร็จแล้วก็เอานี้วางลงก็ถือว่าเสร็จแล้วครับนะครับ
เราก็กดตัว control ของเรานะคะ ลงกับพื้นนะคะ แล้วก็ขยับสะพานของเรานะคะ สะพานตัวนี้จะเป็นสะพาน ช่วยในการกลิ้งล้อรถขึ้นมานะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ลูกค้า
ที่จับรอดนะครับผม ที่เป็นออกแล้วครับ ผมมาเราหนึ่งเราถอยรถไปเลย
เรียบร้อยค่ะ พี่คะ การดูแลรักษาบำรุงรักษามีอะไรบ้างคะของเครื่องตัวนี้ค่ะ
บำรุงรักษาเครื่องนะครับก็จะมีจระบีให้มาหลอดหนึ่งครับอัดตามหัวนี่ครับจะมี
ค่ะ
หัวจระบีเห็นไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งจุดครับนี่มีให้ลูกค้าคอยอัดอยู่ครับผม
คอยอาจจะระบีตลอดนะคะ
ตัวนี้ก็มีครับสองครับผม
2 จุดค่ะ
สามครับผม
3 จุดค่ะ
ครับเราก็ดูน็อตที่ว่าเราใช้งานไปมันจะคลายออกไหมครับแล้วก็ใช้กุญแจขันนะครับก็ต้องทำข้อต่อทำอะไรอย่างนี้ครับนี่ครับ
อ๋อ มันตรวจน็อตข้อต่อต่างๆนะคะ
ครับผม น็อตข้อต่อต่างๆว่ามีน้ำมันรั่วซึมไหมอย่างเงี้ยครับ
ก็คือคอยเช็คน้ำมัน คอยเช็คข้อต่อ
ใช่ครับผมระหว่างข้อต่อก็คือข้อต่อตัวนี้ครับก็คือง่ายๆครับตามตัวนี้อย่างนี้ครับ
อ๋อ พวกข้อต่อสาย Hydraulic นะคะ
ครับผม
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องถอดยางรถบรรทุกรุ่น T598 นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ช่างนะคะ ที่มาแนะนำวิธีการใช้งานแบบง่ายๆของเครื่องถอดยางตัวนี้นะคะ